สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักของชาวลัคนาราศีสิงห์ 16-28 กุมภาพันธ์ 2568 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของชาวสิงห์ช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้ ชาวราศีสิงห์บางท่านนะคะ บางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของการไกลแฟนบ้าง หรือ อาจจะมีในเรื่องของ วุ่นวุ่นวายไปเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานบ้าง นะคะ ของชาวราศีสิงห์เนี่ย ส่วนชาวราศีสิงห์ในบางท่านนะคะ ที่มีปัญหาความรัก ก็ต้องระมัดระวังปัญหาด้วยนะคะ ระมัดระวังปัญหาให้มากๆ เพราะตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้ว ดาวเสาร์เริ่มทำงานแล้ว ดาวเสาร์เริ่มเดินหน้าแล้วนะคะ ในช่วงนี้ของชาวราศีสิงห์ต้องควรประคับประคองกันไปให้ดีๆนะคะ ใครที่มีปัญหาต่อกันก็ต้องเร่งเปิดใจเปิดอกคุยกันนะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ ปรับเปลี่ยนก็คือการปรับตัวเข้าหากัน นะคะ ส่วนบางท่านเนี่ย จะมองว่า ดาวความรักอะดาวศุกร์คือดาวตัวแทนความรักด้วยนะคะ สถิตภพมรณะด้วยนะคะ ก็จะมองแค่ว่าบางท่านก็อาจจะมีการหาไกลกันจริงๆนะคะ ส่วนชาวโสดช่วงนี้นะคะกลับเนื้อหอมมีเสน่ห์นะคะ บางท่านก็อาจจะมีคนมีตำหนิเข้ามาพัวพันได้ นะคะ หรือบางท่านก็อาจจะได้พบทางไกลได้ พบรักออนไลน์ได้ พบรักมาจากการติดต่องาน หรือพบรักจากที่คุณเองนะคะ เริ่มงานใหม่ๆนะคะ เริ่มงานใหม่ๆ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าชาวราศีสิงห์ค่ะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง 10 กว่าวันสั้นๆเองนะคะ ท่านใดที่ ฟังคำทำนายแล้วรู้สึกถึงการไม่ตรง ก็ต้องขออภัยมากๆ ชาวราศีสิงห์อารมณ์ถ้าเป็นอารมณ์ความรู้สึกเนี่ย บอกได้เลยว่าอารมณ์ความรู้สึกของคุณน่าจะขุ่นมัวบางสิ่งบางอย่าง นะคะ ส่วนคู่รักครอบครัวจริงๆแล้วเนี่ยชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงทำเงินมากๆนะคะ หรือชั่วโมงนี้คุณอาจจะมีเป้าหมายในใจบางสิ่งบางอย่าง คุณอาจจะอยากจะปลูก ทำบ้าน ปรับปรุงบ้าน ขยายบ้าน ซ่อมบ้านได้ไหม ได้ ชั่วโมงนี้ค่ะ บางเคสก็อาจจะมีเหตุการณ์ไกลบ้านด้วย ชีพจรลงเท้าอาจจะมีเรื่องของต้องติดต่องานอะไรอย่างนั้น นะคะ บางท่านก็มีเกณฑ์การไกลบ้านสักชั่วขณะหนึ่งอะไรอย่างนี้ได้ นะคะ งานใครก็ตามที่ทำคนเดียวลุยคนเดียวนะคะ บางครั้งบางคราวเนี่ย หรือความรับผิดชอบภายในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะ ความรับผิดชอบภายในครอบครัวคุณจะรู้สึกว่าทำไมความหนักๆนะความหนักๆความรับผิดชอบหนักๆทำไมมาตกที่เราอะไรอย่างนั้นน่ะ นะคะ ของชาวสิงห์ โอเค ส่วนชาวสิงห์ ใครอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆช่วงจังหวะนี้น่าจะเป็นจังหวะที่ดีกับชาวราศีสิงห์ถ้าคุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆหรืออยากจะขยับขยายการขยับขยายตรงนี้หมายถึงการขยับขยายธุรกิจของคุณนะคะคุณมีธุรกิจที่มั่นคงอยู่แล้วคุณก็สามารถขยับขยายได้เติบโตได้เช่นกัน นะคะส่วนในบางท่านเนี่ย จะมองว่าใครที่คาดหวังงานใครที่คาดหวังงานใหม่ๆใครที่รอคอยอยู่ก็น่าจะเป็นสิ่งดีแล้วนะคะก็น่าจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นแล้วเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยดาวศุกร์คือดาวตัวแทนการงานด้วยก็ยังได้ตำแหน่งมหาอุดมาตั้งแต่ครึ่งเดือนแรกแล้วนะคะใครที่รองานใหม่ก็น่าจะเริ่มย่อมได้ข่าวดีตรงนี้นะคะเริ่มมองเห็นอะไรดีๆตรงนี้นะคะส่วนในบางท่าน ใครอยากจะรอคำสั่ง หรือรอการปรับโครงสร้างในองค์กร หรือรอการปรับโยกปรับย้ายก็จะเป็นจังหวะนะคะก็จะน่าจะเป็นจังหวะที่ดีช่วงนี้ชาวราศีสิงห์ ก็ ลองสุขภาพร่างกายของแฟนด้วยก็ดีนะคะของคู่ก็ได้นะคะตรงนี้ ส่วน ใครเดินทางไกล ใครที่ต้องติดต่องานทางไกลธุรกิจทางไกลธุรกิจการเดินทางต่างๆนานาช่วงจังหวะนี้นะคะการติดต่ออะไรใดๆของคุณเนี่ย น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆนะคะน่าจะเป็นช่วงจังหวะที่ดีมากๆในการติดต่อในการสื่อสารในการเจรจานะคะชาวราศีสิงห์คู่รักครอบครัวเนี่ยถ้าจะมีอะไร ก็น่าจะเป็นค่าใช้จ่ายโดยตรงเรื่องของญาติเรื่องของครอบครัวนะคะหรือเรื่องของบ้าน นะคะของชาวสิงห์ส่วน ช่วงนี้ค่ะ ใครที่มีปัญหาความรัก นะคะ จะมองในมุมมองว่าบางครั้งบางคราวคุณจะรู้สึกถึงความเหนื่อยล้า จะรู้สึกถึงการพยายามนะคะจะรู้สึกถึงว่าที่ผ่านมาเราพยายามแล้วทำไมความรักความสัมพันธ์ไม่ดีขึ้นหรือแม้แต่กระทั่งว่าคุณรู้สึกว่าคุณพยายามแต่ทำไมคุณรู้สึกว่าความรักที่เขามีให้กับคุณเขาไม่แคร์อะไรคุณเลยบางท่านจะรู้สึกได้ว่าแฟนไม่แคร์ นะคะแต่ส่วนบางท่านเนี่ย จะเป็นช่วงของการที่คุณจะต้อง บางท่านมีการผิดใจกันนะการสื่อสารอ่ะการไม่เข้าใจกันได้นะ แล้วก็บางท่านเนี่ยจะเป็นช่วงของการที่คุณอาจจะต้องคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง นะคะคิดตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างใครที่ยืดเยื้อคาราคาซังมาและใครที่ยืดเยื้อคาราคาซังมาปัญหาคาราคาซังมาสะสมมาคุณอาจจะต้องตัดสินใจจริงๆนะคะว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ ถ้ามัน อนาคต หนึ่งแหละมันไม่มีความสุขสองอนาคตมันไม่เกิดขึ้นจริงสามอนาคตเราไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันคุณอาจจะต้องตัดสินใจจริงๆค่ะอาจจะเป็นฝ่ายคุณเองก็ได้นะคะอาจจะเป็นฝ่ายคุณที่คุณจะตัดสินใจที่ว่าอ่ะก็ปล่อยละละปัญหาฉันพอแล้วฉันไม่อยากจะสนใจปัญหาไม่อยากจะสู้รบปรบมือกับปัญหาละปล่อยวางปัญหาณตรงนี้ละได้นะคะส่วนบางท่านที่งอนทะเลาะกันเนี่ยอยู่ดีๆนะคะก็จะมองว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะทุกข์ใจก็ได้คุณอาจจะคาดหวังก็ได้ว่า เขาจะติดต่อหาคุณแต่ถ้าจะถามว่าคุณติดต่อหาเขาไหมเรามองว่าคุณไม่ได้เป็นฝ่ายที่ต้องติดต่อหาเขาแต่คุณจะคาดหวังว่าเขาต้องติดต่อคุณแต่พอการคาดหวังของคุณอ่ะ1วัน2วัน3วัน4วัน5วันไปละอ่ะไม่มีการติดต่อกลับมาทีนี้ล่ะคุณก็จะรู้สึกว่า มันเป็นทุกข์นะคะมันเป็นทุกข์ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไฟสุมขอนด้วยนะคะไฟสุมขอนด้วย เพราะว่า แล้วก็อีกหนึ่งอย่าง นะคะจะมองในมุมมองแค่ว่า ในหลายท่าน ถ้ารู้สึกว่ามันไม่มีอะไรที่คืบหน้า สุดท้ายท้ายสุดแล้ว สุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณก็จะต้องรู้สึกว่าต้องกลับมาทบทวนแล้วล่ะในความสัมพันธ์ นะคะมันเป็นการทบทวนและบางท่านการทบทวนในที่นี้ไม่ได้หมายถึงว่าเป็นการทบทวนเพื่อจะโอ้ต้องไปกลับงอนะไม่ใช่จะมองแค่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครที่ไม่ใช่คู่ต่อกันเนี่ยช่วงจังหวะเนี้ยเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อด้วย นะคะเป็นช่วงจังหวะหัวเลี้ยวหัวต่อทีนี้เรามาดูกันค่ะว่าเขาคนนั้นของชาวราศีสิงห์นะคะ จะเป็นยังไงบ้างเอ่ย สิงห์ ระหว่างคุณกับเขามันพัวพันกันนี่คะ มันพัวพันกัน3คนนี่มันไม่ใช่บุคคลแค่คุณ2คนไม่ใช่ปัญหาระหว่างคุณกับเขา2คนเลยค่ะมันเป็นปัญหาของคน3คนพัวพันกันที่รับทราบบางท่านรับทราบมาตั้งแต่แรกแล้ว นะคะส่วนตัวเขาเองอ่ะเขารู้สึกว่าการที่เขาคบค้าสมาคมกับคุณอ่ะเขาต้องการแบบไม่มีเงื่อนไข นะคะถ้าต้องการแบบถ้าคบกันแบบไม่มีเงื่อนไขได้อันนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร นะคะเขาต้องการแบบว่าโอเคสบายแบบนี้แหละ นะคะสบายแบบนี้แหละเอาที่สบายใจกันแบบนี้ได้ไหมถ้าคุณกับเขาเป็นแฟนกันแล้วได้แบบนี้มันก็น่าจะมีอะไรที่ มันก็โอเคนะแต่ถ้าไม่ใช่มันยากมากๆค่ะที่เขาจะอยากจะสานสัมพันธ์หรือที่เขาอยากจะชัดเจนนะคะนี่คือ ปัจจุบันของเขา แล้วก็ในบางท่านเขามีตัวเลือกเรียบร้อยแล้วนะคะไม่ว่าตัวเลือก ของเขาจะเป็นที่คุณรับทราบมาแล้วก็ตามหรือเพิ่งรับทราบอะไรใดๆก็ตามนะคะเขามีตัวเลือกเรียบร้อยแล้วค่ะ นะคะการที่เขารู้สึกว่า ไม่สนใจใยดี ไม่อยากจะติดต่อหรือไม่อยากจะพูดคุย การไปเงียบๆการหายไปเงียบๆนะคะ อันนั้นแหละคือสิ่งที่เขาต้องการ บางท่านก็ไปเงียบๆจริงนะ อยู่ดีหายเงียบไปเลยหายต้อมไปเลยไปไหนก็ไม่รู้เรื่อง นะคะตรงเนี้ยเพราะอะไรเพราะเขาต้องการไปชัดเจนกับคนอื่นแล้วค่ะ เนี่ยเขาไปชัดเจนกับคนอื่น นะคะ บางท่านหายไปไปใช้ชีวิตร่วมกันกับคนอื่นด้วยซ้ำไป โอเค ถ้าจะคาดหวังการติดต่อกลับมาหาเขา เรามองว่าสิ่งที่เขา เรามองว่าแบบนี้มากกว่า สิ่งที่เขาคาดหวังอ่ะคือ คนที่เขาเลือก <coughs> นะคะแต่สมมุตินะ ว่า เงื่อนไขที่เขาสร้างไว้ให้กับคุณว่าคบกันแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างนี้เนี่ย คบกันไม่ต้องมามีอะไรที่มัน ชัดเจน นะคะหรือคบกันแบบว่าที่มีผลประโยชน์ร่วมกันหรือคบกันแบบว่าที่ไม่ได้บอกว่าอุ๊ยเป็นแฟนกันไม่ต้องมานั่งบอกใครไม่ต้องมาบอกกล่าวเล่าขานใครว่าเอ้ยเราคบกันแบบไหนอะไรอย่างนั้นอ่ะถ้าเงื่อนไขที่เขาสร้างคุณรับเงื่อนไขได้ก็ไม่แน่นะตรงนี้นี่คือศัพท์คนที่เป็นแฟนกันส่วนใครที่เคยอยู่กินกันแน่นอนอยู่แล้วค่ะนะคะตอนนี้เขารู้สึกว่า เขาพร้อมที่จะตกลงกับคุณแล้วอะ ว่าเขาพร้อมจะ move on นะคะ บางท่านพร้อมตกลงนะ ส่วนบางท่านเงียบหายไปเลยนะคะ เงียบหายไปชัดเจนกับคนอื่นเฉยเลยก็มีค่ะ เงียบหายไปตั้งนานแต่อยู่ดีเห็นไปโผล่อยู่กับคนอื่นอะไรอย่างนั้นน่ะ ไม่เป็นไรในเมื่อเขามีทางเลือก เราก็จะทำอะไรได้ล่ะเราก็ทำอะไรไม่ได้ นะคะเราก็ทำอะไรไม่ได้บางท่านก็จริตเสียจริงๆบางท่านแพนิคไปเลย นะคะบางท่านถึงขั้นที่แบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงแล้วอ่ะมันมืดมันอารมณ์ของคนที่แบบว่ามันไม่มีทางออกนะมันไม่มีทางออกทางออกได้อย่างเดียวคือพยายามกลับมาทบทวนและพยายามกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองพยายามกลับมาเริ่มต้นใหม่กับตัวเองพยายามกลับมาที่แบบว่า มาใช้ชีวิตกับตัวเองให้เป็นนะคะตรงนี้ด้วยนะต้องบอกแบบนี้นะหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนต่อให้คุณต้องการความชัดเจนคุณอยากจะสร้างอนาคตกับเขาอันนั้นคือความฝันอันสูงสุดของคุณก็ได้หรือความฝันของคุณ อะไรก็ได้นะคะอย่างน้อยๆตรงนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะเปลี่ยนแปลงหลังจากที่มีไม่เขาก็คุณก็ได้อะเรื่องตรงนี้อาจจะเป็นฝ่ายชาวราศีสิงห์เองก็ได้เปลี่ยนไปตั้งแต่มีบุคคลอื่นเข้ามา ถ้าเป็นเขากระทำก็คือบุคคลอื่นเข้ามาในใจเขา ง่ายๆ นะ บางทีบางครั้งบางคราวเรามองว่าคุณกับเขามันมีความแตกต่างไหมอะ ต่อให้ก่อนหน้านี้เคยมีใจผูกพันกันเคยมีใจชอบกันหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราก็มองว่ามันน่าจะมีความแตกต่าง นะคะ โอเค หรือคำพูดปากหวานๆที่เขาเคยพูดอะไรกับคุณเอาไว้เนี่ย คุณรู้สึกได้อะมันเป็นแค่มายาน่ะคุณรู้สึกได้มันเป็นแค่ภาพลวงตาคุณรู้สึกได้ว่า ปล่อยให้คุณหวังลมๆแล้งๆนะคะ มาดูเขาคนนั้นของชาวสิงห์กันค่ะเป็นยังไงบ้างเอ่ย โอ้พระเจ้า ตัดสินใจแล้วตัดสินใจเลยค่ะไม่มีอะไรมาเปลี่ยนแปลงในใจของเขา ชัดเจนมากๆทางเลือกใหม่ ไม่มีอะไรเลยที่บ่งบอกว่าจะกลับมา การตัดสินใจในใจลึกๆคือทางเลือกใหม่และเขาก็ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วถึงแม้ว่าบางท่านแค่ทะเลาะกันบางท่านยังต้องติดต่อสื่อสารกันก็ตามแต่ในใจของเขาเขา move on ไปเรียบร้อยแล้วไปก่อนตัวด้วยซ้ำไป นะคะส่วนใครที่เคยอยู่กินกัน การตัดสินใจของเขาเขาอาจจะหมายถึงอะไรการพร้อมที่จะตกลงกับคุณละ พร้อมที่จะ move on แล้วมันเป็นการพร้อมที่จะตกลง นะคะตรงนี้ แล้วก็ในบางท่านก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรอะ อย่างอื่นเข้ามาพัวพันไปหมดเลยค่ะนับจากนี้ไปใครที่เคยอยู่กินกันนะ ปัญหาอะไรที่มันเคยมีธุรกรรมร่วมกันปัญหาอะไรที่เคยรับผิดชอบร่วมกันปัญหาอะไรที่เคยมีอยู่ร่วมกันนะคะนั่นแหละ คือต่อไปนี้เขาพร้อมตกลงเพราะเขาพร้อมจะไป นะคะอย่าถามหาคำตอบหรืออย่าเล่าหรือนะคะต่อให้คุณเล่าหรือเขาก็ฟ้องมาอยู่แล้วว่าคุณเอาชนะใจเอาชนะไม่ได้เอาชนะกับการเอาชนะกับคำตอบที่เขามีอยู่ในใจไม่ได้นะคะ ยิ่งเล่าหรือยิ่งไป หรืออารมณ์ประมาณว่าต่อให้คุณไม่แคร์เขาก็ยิ่งไป <laughs> อารมณ์ประมาณนั้น อารมณ์ว่าตัดแล้วพอแล้วตัดหางปล่อยวัดแล้วอะไรอย่างนั้นอ่ะเขาก็ไปค่ะ นะคะเพราะว่าเขา มีคำตอบอยู่ในใจก่อนหน้านี้แล้วไม่ว่าอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้น นะคะ โอเคมาดูค่ะชาวโสดสิงห์ สิงห์จะเดินทางไปไหนอ่ะ จะเดินทางปุบปับไปไหนไม่ทราบได้ นะคะของชาวราศีสิงห์เนี่ย หรืออารมณ์ประมาณว่าคุณอาจจะมีใครก็ได้ที่เข้ามาแบบที่คุณไม่ทันตั้งตัวก็ได้ค่ะ นะคะแล้วก็เรามองว่าช่วงนี้ชาวราศีสิงห์อาจจะมีโอกาสนะคนรู้จักเก่าๆเพื่อนเก่าได้ไหมเพื่อนเก่าก็ได้ค่ะ คนรู้จักเก่าๆก็ได้ หรือถ้าตรงนี้ไม่ใช่เลยจริงๆก็คือคุณจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่รักทางไกล นะคะเพราะดาวศุกร์อยู่ภพมรณะด้วยนะคะการเดินทางไกลการพบรักทางไกล นะคะตรงนี้เกิดขึ้นได้ นะคะส่วนใครที่เพิ่งผิดหวังมาอกหักความรักมา มันมีอีกหนึ่งกรณีนะเนี่ย ใครเก่าๆหรือใครที่เพิ่งทะเลาะมาก็ได้ จะมองในมุมมองว่าเอ๊ะเขาจะมาง้อคุณเหรอ ใครที่เพิ่งทะเลาะมาแล้วเหมือนโสดอ่ะ หรืออารมณ์ประมาณว่าแบบนี้ดีกว่าค่ะ ต่อให้เขาจะมาง้อเราก็มองว่าคุณตัดสินใจหรือที่เพิ่งโสดอาจจะไม่ได้มาง้อแต่มีการติดต่อพูดคุยในข้อตกลงโดยเฉพาะคนที่เคยใช้ชีวิตร่วมกัน มีพัฒนาการอะไรร่วมกัน นะคะตรงนั้น ตัวเองรักโอกาสทางเลือกใหม่ อาจจะยังไม่มีอะไรบ่งบอกถึงความชัดเจน นะคะยังไม่มีอะไรที่บ่งบอกชี้ชัดว่าอันคนเนี้ย อาจจะเป็นคนที่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลาศึกษาเรียนรู้รู้ใจ นะคะอย่าลืมว่าเสาเล็งรักเสาเล็งรักเนี่ยจริงๆแล้วการที่คุณจะมีใครเข้ามาหรือคุณจะคบหาดูใจใครสักคนหนึ่งคุณอาจจะไม่ต้องรีบร้อนตัดสินใจ นะคะมันเป็นการใช้เวลา แล้วเสาก็น่าจะเริ่มเดินหน้าแล้วด้วย เสาเดินหน้ากว่าจะดาวเสาเดินทีอ่ะช้านะคะดาวเสาเนี่ย ก็อาจจะหมายถึงว่า ไม่ช้าไม่นานก็ได้ที่คุณอาจจะกำลังมีโอกาสได้รักครั้งใหม่แต่ถ้ารักครั้งใหม่ที่มีเข้ามาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามเวลาค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะคะไม่ได้รีบร้อนไปไหนค่อยๆดูใจกันค่อยๆดูนิสัยใจคอกัน นะคะค่อยๆดูว่าเอ๊ะเขาคนนี้พร้อมเข้ามาที่จะส่งเสริมกันและกันไหมส่งเสริมร่วมสร้างความเจริญไหมอารมณ์ประมาณนั้นได้ นะคะแต่ที่สำคัญไม่ว่าช่วงนี้คุณติดต่อเจรจาพาทีหรือคุณไปติดต่ออะไรหันไปทางไหนเนี่ยโอ้ช่วงนี้ชาวสิงห์ก็มีเสน่ห์ นะคะช่วงนี้ของคุณเนี่ย โอเคส่วนบางท่านมีแผลเก่า เขาเรียกแผลเก่าไหมอะ แผลที่ยังอยู่อะ ก็รู้สึกได้การที่เราอยากจะเปิดใจให้กับใครคนใหม่เราต้องอิสระก่อน เราต้องไม่มีพันธนาการในเรื่องราวในอดีตซะก่อน เราต้องหลุดพ้นซะก่อนเราต้องสบายใจซะก่อนใครที่จะเข้าหาเราตอนเนี้ย ทุกสิ่งอย่างอะเราคิดนะคะเรามองว่าคุณคิดเยอะด้วย นะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า มีใครสักคนมาแอบชอบคุณก็ได้นะตรงนี้เท่าที่เห็นนะ คนรู้จักเก่าได้นะคะ เพื่อนเก่านะคนที่เคยติดต่อเก่านะคะ หรืออารมณ์ประมาณว่า รักทางไกลเลยค่ะพบรักจากการเดินทางค่ะ หรืออารมณ์ประมาณว่ามาจากไหนมาจากเพื่อนมาจากสังคมมาจากสังคมที่คุณติดต่อสื่อสารนี่แหละ นะคะทางเลือกใหม่ก็น่าจะมีเข้ามานะคะของชาวราศีสิงห์แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วต่อให้มีเข้ามาณปัจจุบันนี้ก็ยังไม่ได้ มองเห็นอะไรที่มันชัดเจนว่าเฮ้ยคุณกับเขาจะเป็นแฟนกันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องใช้เวลา นะคะต้องใช้เวลายังไม่ได้มันยังไม่ใช่อ่ะนะคะมันยังไม่ใช่ที่ว่าเฮ้ยจะต้องชัดเจนสักทีเดียวอะไรประมาณนั้น นะคะแต่ถ้าถามแต่ความชัดเจนกับความไม่ชัดเจนกับคนที่เข้ามาคนละเรื่องคนที่เข้ามามองเห็นว่ามีเข้ามาแต่ชัดเจนไหมไม่ชัดเจนยังไม่ชัดเจนค่ะ ใครที่เป็นคู่ทุกข์คู่กรรมคู่ยืดคู่ยื้อคู่ไฟสุมขอนคู่ยาวนานที่มีปัญหาคาราคาซังมานะคะอะไรต่างๆนานาที่ปกปิดปิดบังอะไรต่างๆนานาที่มีเรื่องของการผิดศีลข้อ3ต่างๆนะคะเรื่องของฉันชู้สาวอะไรต่างๆนะคะ ระวังนิดนึงนะสำหรับคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยจะมีจุดเปลี่ยนนะคะจะมีจุดเปลี่ยนหรือใครที่อยู่ในความรักแบบนี้ก็จะมีจุดเปลี่ยนเช่นกันหรือใครคาราคาซังมาก็จะมีจุดเปลี่ยนเช่นกัน นะคะใครที่ผ่านพ้นอุปสรรคถ้าสมมติว่าคุณกับเขาเป็นแฟนกันคุณกับเขาสมมติว่าถ้าคุณเป็นกับเขาเป็นคู่กันจริงๆเราต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ในช่วงจังหวะนี้นะคะต้องผ่านอุปสรรคไปได้เรียนรู้ที่จะปรับตัวเรียนรู้ที่จะแก้ไขเรียนรู้ที่จะยอมเขาเรียกอะไรลอมชอมนะรอมชอมอะไรอย่างนั้นอ่ะเราก็ต้องผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ส่วนสำหรับชาวโสดมีรักเข้ามาค่ะแต่ก็ยังทุกอย่าง เวลาเท่านั้น นะคะเหมือนคนเราที่จะเปิดใจรักกับใครสักคนนึงอ่ะมันต้องใช้เวลามันไม่ใช่แบบโอ้โหช่วงเราอาจจะไม่ใช่พวกประกัดนะคะแบบเปิดปุ๊บ ติดปั๊บอะไรอย่างนั้นอ่ะไม่ใช่นะคะแต่ถ้าถามว่ามีรักเข้ามาไหมมีนะคะแต่คุณก็ยังรู้สึกว่า ยังเอาแน่เอานอนกับเขาไม่ได้หรือเปล่าหรือยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองหรืออารมณ์ประมาณว่าต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปส่วนบางท่านก็มีรักที่แบบว่าก็ยังไม่ชัดเจนหมายถึงมีคนคุยค่ะแต่ก็ยังไม่ชัดเจนถึงไหนนะคะมีแบบนี้ด้วยนะของชาวราศีสิงห์ นี่ก็10กว่าวันสั้นๆเองค่ะนะคะครึ่งเดือนหลังเนี้ยไม่เต็ม15วันดีซะทีเดียวนะคะก็ขอให้ชาวสิงห์ค่ะนะคะใครที่อยากจะเปิดตัวเปิดใจจริงๆแล้วปีนี้โอกาสก็มานะปีนี้นะคะเดี๋ยวรอดาวเคลื่อนเดือนย้ายก่อนเอาเสาออกก่อนนะคะแต่บางท่านก็มีเข้ามาแล้วใครที่มีเข้ามาแล้วอาจจะมีเข้ามาในสายงานก็ได้ นะคะอาจจะมีเข้ามาในเชิงลักษณะแบบไหนเชิงลักษณะการเดินทางก็ได้นะคะหรือการติดต่อการค้าคู่ธุรกิจคู่ค้าสังคมเพื่อนได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆคบกันไปก็หมายถึงค่อยๆคุยกันไปยังไม่มีสถานะ นะนี่ก็คือเรื่องราวของสิงห์ช่วง10กว่าวันสั้นๆนะคะใครที่มีปัญหาช่วงนี้ก็ระวังนิดนึงนะคะเสาร์เดินหน้านะคะ โดยเฉพาะใครที่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ค่อยจะชัดเจนสักเท่าไหร่ก็ต้องควรระวัง ด้วยเสาร์เดินหน้ากรรมทำงาน นะคะตรงนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมีความสำเร็จมากๆนะคะ คิดอะไรหวังอะไรก็ขอให้สมหวังปีนี้ก็ขอให้เป็นปีของชาวราศีสิงห์ที่จะประสบความสำเร็จสมหวังเพราะเดี๋ยวดาวพฤหัสย้ายก็จะส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์มากๆด้วยเช่นกันนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ